บ้าติโทนางสนมผืนมันแล้ว อย่างเตบินแอว ลับตาข้างใส ปฏิว่าเอาอีกเอาอีกปฏิว่า เอา
เขามากับคนแบบพยกให้แบบนี้นะมาใช่โยถ้าจะมาให้สี่กับเราเลย
คนจะบักชโยเนี่ย เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังเลย อนงนา
นี่
บ่มีผู้ใด
เดียว
มันเจ้ามาซอยเหลือของเจ้าเนาะ
เราแค่
คนยังบักชโย อยากได้ไผก็ต้องได้
แต่เราต้อง
โอ้ปากนี่มาดิ ไปไหน โอ้ย อนงนา ก็ต้องตกใจหรอก แถวเนี่ย รับหูรับตาคนที่สุดแล้ว มาก่อนสิ่งนี้จากเพื่อนนี่ ไม่จับนมจะเตือนแน่ อนงนาโอ้ยโอ้ย โอ้ย
จะลืมมาเจ็บคอ